สวัสดีครับ
สวัสดีชาว G-Member ครับ
ครับสำหรับมินิคอนเสิร์ตของริทนะครับก็คือภาพรวมเนี่ยก็จะเป็นออกแนวสนุกสนานครับก็คือประมาณว่า จะมีเอ่ออยู่ข้างในก็จะมีเป็นแบบพวกมุกตลกเป็นพวกเรื่องเล่าขำๆหรือว่าอ่า อะไรต่างอะไรต่างๆที่ทำให้คนดูสนุกสนานหัวเราะอะไรเงี้ยครับก็คือจะจะใส่เข้าไปข้างในนั้นก็คือภาพรวมก็คือว่าอยากให้ทุกคนที่อยู่ในสตูดิโอหรือว่าที่ชมอยู่ทางบ้านมาสนุกกันครับก็คือถ้าใครอยากรู้ว่ามีมุกอะไรบ้างก็ติดตามชมแล้วกันนะครับ
ครับของกันนะครับมินิคอนเสิร์ตของกันก็จะเป็นประมาณว่าเป็นเกี่ยวกับเล่าเรื่องชีวิตของกันนะครับก็คือจะขอบคุณคนดูด้วยแล้วก็จะมี เรื่องราวต่างๆก็คือมีเพลงต่างๆที่เป็นความทรงจำต่างๆของกันที่ที่มีความรู้สึกมีความรู้สึกประทับใจในในเพลงที่กันอยากจะนำมาร้องให้ในในคอนเสิร์ตของกันนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในขั้น เตรียมสคริปต์ที่จะพูดอยู่เพราะว่ากันก็พูดไม่ค่อยเก่งนะครับก็ยังไงก็เอาใจช่วยกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ
ครับของผมนะครับก็ เป็นคอนเสิร์ตที่ผมเลือกเอาเพลงที่ผมชอบมานะครับอืมแล้วก็ เอามาเล่าในในมุมมองที่ผมมองชีวิตผมว่าที่ผ่านมามันเป็นยังไงด้วยการที่ใช้เพลงเป็นตัวเล่าแทนครับผมครับ ของผมก็ วีคนี้ไม่ไม่ค่อยเครียดนะครับแต่ว่า ก็คือก็คือต้องฝึกหนักกว่าเดิมเพราะว่าเรื่องของต้องจำสคริปต์ด้วยแล้วก็เรื่องของเพลงที่มีมากขึ้นนะครับอืมแต่ถามว่าผมเครียดไหมไม่ไม่ค่อยเครียดครับครับ
ก็ก็มีนิดหน่อยครับมีแบบมีเครียดนิดหน่อยเพราะว่าปกติก็จะคือจะจะยืนร้องเพลงอย่างเดียวไหมครับแล้วก็ตอนตอนนี้พอมีมินิคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองก็คือจะต้องมีพูดด้วยแล้วก็ร้องด้วยก็คือเราต้องต้องทำการบ้านในเรื่องของการพูดด้วยครับเพราะว่าก็จริงๆแล้วก็เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งครับ
ครับของริทก็ วีคนี้ก็ไม่ค่อยเครียดเหมือนกันครับก็ ก็คือเหมือนกับว่ามินิคอนเสิร์ตของริทเนี่ยจะเป็นเป็นแบบค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองครับก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพูดหรือว่าเรื่องของเพลงที่ร้องครับก็คือจะเป็นออกพูดก็สนุกสนานเพลงก็มีแต่เพลงสนุกสนานอะไรเงี้ยก็คือ ก็เรียกว่าชอบชอบที่ที่ตัวเองได้ได้ทำคอนเสิร์ตแนวนี้ครับก็เลยก็เลยไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ครับ เออสำหรับความตื่นเต้นก็ ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับที่แบบว่า ก็เป็นครั้งแรกที่เราจะมีมินิคอนเสิร์ตใช่ไหมครับก็ก็ ก็ตื่นเต้นว่าแบบเรา เราร้องเพลงไปแล้วคนดูจะสนุกกับเราไหมหรือว่ามุกที่เราเตรียมมาแล้วเราปล่อยไปเนี่ยคนดูเขาจะขำให้เราไหมหรือว่าเอ่อจะได้เราเราจะได้รับเสียงกรี๊ดเสียงหัวเราะจากคนดูไหมอะไรเงี้ยครับก็ก็น่าเป็นตื่นเต้นตรงนี้มากกว่าที่ว่าคือเรายังไม่เคยออกมาพูดกับคนดูตรงๆแบบ แบบพูดกันเป็นเรื่องเป็นราวอย่างนี้เลยครับก็คือตื่นเต้นที่ว่า ปฏิกิริยาตอบรับที่คนดูจะให้ต่อเราจะเป็นยังไงครับตรงเนี้ย ก็ก็ก็รอรอดูอยู่เหมือนกันครับ
ครับก็ตื่นเต้นครับคือปกติเนี่ยก็คือจะเคยเห็นแต่คอนเสิร์ตของพี่ๆไงฮะก็คือจะดูว่าเออคอนเสิร์ตของศิลปินคนนู้นคนนี้ไงครับแล้วก็วันหนึ่งคือเราได้มีมินิคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเออมันก็ตื่นเต้นแล้วก็แบบภูมิใจครับเพราะว่าเราก็อยากจะทำมินิคอนเสิร์ตของเราเนี่ยให้ให้เป็นมินิคอนเสิร์ตที่น่าดูนะครับแล้วก็แบบอยากให้คนประทับใจในมินิคอนเสิร์ตของเราครับก็คือ อยากจะทำออกมาให้ดีที่สุดอะครับ
ครับก็ ตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ตื่นเต้นทุกวีคครับแล้วว่าวีคนี้ ก็จะได้ลองเยอะหน่อยก็ ก็คงก็ตื่นเต้นครับเพราะว่า ก็ไม่ได้เจอกับ กับคนดูมาต้องสองอาทิตย์นะครับอืมก็คงจะตื่นเต้นมากกว่าเดิมมากกว่าทุกครั้งครับ
สำหรับคอนเสิร์ตที่จะถึงวันในวันเสาร์นี้นะครับ ก็ ฝากให้ทุกคนไปเชียร์กันด้วยนะครับ ก็คือหลายๆคนก็คงจะยังไม่เห็นริทนะครับ ได้ริทหรือว่าอีกอีกทางทางโตโน่แล้วก็เอ้ยทางพี่โตโน่แล้วก็กันนะครับ ก็คือยังไม่เห็นพวกเราสามคนได้แบบ ได้ได้พูดได้พูดหรือว่าได้คุยหรือว่าได้ร้องเพลงที่มันเป็นเรื่องเป็นราวกันสักทีนะครับ ก็ฝากให้ติดตามกันด้วยนะครับ ว่าแบบพวกเราทำมินิคอนเสิร์ตครั้งนี้ครั้งแรกนี้ออกมาจะเป็นยังไงกันนะครับ ก็ ฝากให้ก็ช่วยให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
วันเสาร์ที่ถึงนี้นะครับก็จะเป็นการโชว์มินิคอนเสิร์ตครั้งแรกของพวกเราทั้งสามคนนะครับ ก็ยังไงก็พวกเราก็เต็มที่ครับก็จะพยายามฝึกฝนแล้วก็ทำมินิคอนเสิร์ตของตัวเองให้ให้ดีให้ ทุกคนประทับใจที่สุดนะครับแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมมาเชียร์พวกเราด้วยนะครับ
ครับก็ นี่ก็เป็นรอบสามคนสุดท้ายแล้วนะครับครับก็อีกไม่นานก็จะจบลงแล้วนะครับสำหรับปีหกนะครับซึ่งก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนเอ่อ ถ้าว่างหรือว่ายังไงก็อยากให้มาดูพวกเรากันให้เยอะๆนะครับเพราะว่า เวลามันมันย้อนกลับมาไม่ได้แน่ๆครับอืมก็คือ นี่เป็นครั้งแรกของพวกเราแล้วอนาคตพวกเราจะ จะได้ทำอะไรต่อไปอีกไหมจะมีคอนเสิร์ตอีกไหมก็ก็ยังไม่รู้นะครับก็ ก็อยากให้มาดูกันครับเพราะว่าทุกคนก็ ตั้งใจเต็มที่ครับอยากจะทำให้ทุกคนมีความสุขที่ ได้มาดูคอนเสิร์ตพวกเราครับ
ฉันมีความฝัน และฉันต้องทำให้ได้